เลขแห่งความหวังชาวบ้านแห่ส่องทะเบียนรถนายกลุงตู่ลงพื้นที่จังหวัดชัยนาทแห่ซื้อเกลี้ยงแผงสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะและก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะคะ แล้วก็พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็นาย อนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะประชุม หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยาและก็บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทนะคะ และแน่นอนนะคะเมื่อนายกลงพื้นที่นะคะ นอกจาก คนจะจับจ้องที่ตัวนายกแล้วนะคะเพราะท่านออกต่างจังหวัดไม่ได้บ่อยมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่สนใจมากกว่าตัวนายกนั่นก็คือเลขทะเบียนรถของนายกนะคะ ซึ่งท่านนายกนะคะเดินทางไปตรวจสถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยาด้วยนะคะเพื่อเตรียมรับน้ำหลากและก็วางแผนป้องกันพื้นที่เจ้าพระยาตอนล่างนะคะ เขื่อนเจ้าพระยานะคะโดยเดินทาง ไปที่จังหวัดชัยนาทนะคะตอนนี้ฝนตก เยอะนะคะน้ำมาเยอะนะคะนายกก็ลงลงพื้นที่นะคะและนอกเหนือจากนั้นชาวบ้านก็แห่ส่องเลขทะเบียนรถนะคะ เลขทะเบียนรถของนายกเดินทางไปโดยรถตู้นะคะนี่เลยนะคะ รถตู้เอาผาดสีขาวนะคะป้ายทะเบียนนะคะหนึ่ง ขอไข่นอนเนนห้าหนึ่งสองสองกรุงเทพมหานครนะคะ หนึ่งขอไข่นอนเนนห้าหนึ่งสองสองนะคะนี่เลยนะคะรถตู้คันนี้นะคะ ที่นายกนั่งไปที่จังหวัดชัยนาทนะคะไปดูสถานการณ์ของน้ำนะคะแน่นอนนะคะทุกคนจับจ้องเลขทะเบียนคันนี้นะคะ ซึ่งทุกคนเชื่อว่าเลขทะเบียนของนายกเคยให้โชคคน บนหลุมทับครั้งใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนายกไปที่ไหนก็เลยส่องเลขทะเบียนกันที่นั่นนะคะนี่เลยนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ